เรื่องเด่นคนดังสวัสดีค่ะ ผู้ร้ายตัวจริงโฆษกรัสเซีย ฉีกหน้ากากไบเดนจวกออกอากาศ เสแสร้งใช้ยูเครนบังหน้าก่อวีรกรรมสุดแสบ จากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนที่กำลังเดือดระอุอยู่ในขณะนี้ นักข่าว The Guardian ที่รายงานจากกรุงเคียฟได้กล่าวถึงสถานการณ์ทั่วไปว่ารัสเซียโจมตีเป้าหมายที่โครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของยูเครน สอดคล้องกันกับการเปิดเผยของนายกเทศมนตรีเมืองลวีฟตามการรายงานของ CNN ที่กล่าวว่าเกิดไฟดับไปทั่วเป็นบริเวณกว้างหลังการระเบิดของโครงสร้างพื้นฐานสำคัญและการจ่ายน้ำประปาเกิดขัดข้องสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้มีการหารือกับประธานาธิบดีวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนแล้วและให้คำมั่นว่าจะยังคงให้ความช่วยเหลือยูเครนต่อไปทั้งการส่งมอบอาวุธรวมไปถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นสูงทั้งนี้ที่ Blockdit โดยสาระอัปเดตได้ระบุเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในด้านของรัสเซียบอกว่ารัสเซียก็วิพากษ์วิจารณ์สหรัฐว่าหยุดเสแสร้งเรื่องยูเครนทางการรัสเซียมองว่าการเรียกร้องสันติภาพในยูเครนของสหรัฐเป็นเรื่องเสแสร้งโดยมุ่งเป้าไปที่ความพยายามที่จะทำให้มอสโกพ่ายแพ้โฆษกหญิงของกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียมาเรียซาคาโรวากล่าวในงานแถลงข่าวที่กรุงมอสโกเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมเธอบอกว่าในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ชั้นนำของอเมริกาตัวแทนของคณะความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายบนสะพานไครเมียและยังหาว่ารัสเซียกำลังขัดขวางการเริ่มต้นการเจรจาสันติภาพด้วยเธอได้อ้างถึงคำพูดของสหรัฐซึ่งอยู่ในแถลงการของจอห์นเคอร์บี้โฆษกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐในการให้สัมภาษณ์กับ ABC เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าสหรัฐต้องการแก้ไขความขัดแย้งในยูเครนอย่างรวดเร็วด้วยวิธีทางการทูตและนอกจากนี้เคอร์บี้เองก็ยังกล่าวหารัสเซียบอกว่าขัดขวางการเริ่มต้นการเจรจาและไม่แสดงสัญญาณใดๆว่าเต็มใจจะเจรจาซาคาโรวาก็เลยเรียกสิ่งนี้ค่ะว่าเนี่ยเป็นพฤติกรรมเสแสร้งในบริบทของสหรัฐที่ยังคงจัดหาอาวุธขนาดใหญ่ให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่องโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวว่าเบื้องหลังการเรียกร้องสันติภาพที่ผิดพลาดอันนี้เป็นการพยายามปกปิดอย่างน่าสลดใจที่มุ่งหวังจะทำให้เราคือรัสเซียนะคะพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์นอกจากนี้เธอยังกล่าวหาผู้บริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐบอกว่ายังคงส่งสัญญาณตรงกันข้ามทั้งยังก่อให้เกิดการเก็งกำไรเกี่ยวกับภัยคุกคามนิวเคลียร์ของรัสเซียในขณะที่ทำให้แน่ใจว่าตัวสหรัฐเองมีความสนใจอยากจะแก้ปัญหาความขัดแย้งในยูเครนอย่างรวดเร็วด้วยมาตรการอย่างสันติ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวว่ารัสเซียจะบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ในการปฏิบัติการทางทหารในยูเครน เธอยังบอกด้วยว่ารัสเซียยังคงเปิดกว้างต่อการทูตและได้เปิดเผยเงื่อนไขของการเจรจาต่อสาธารณะ อย่างไรก็ตามเธอก็ได้เตือนค่ะว่าการหาทางออกทางการทูตสำหรับสถานการณ์ จะยิ่งยากขึ้นไปอีก ถ้าหากว่าสหรัฐยังคงจัดหาอาวุธให้กับยูเครนต่อไป สงครามในยูเครนทวีความรุนแรงขึ้นหลังจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียในเมืองต่างๆของยูเครนเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 65 นี้นะคะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 14 คนและบาดเจ็บอีกเกือบ 100 คน และในการโทรศัพท์พูดคุยกันระหว่างประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนหลังการจู่โจม ไบเดนก็ให้คำมั่นสัญญาที่จะให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปด้วยการสนับสนุนที่จำเป็นเพื่อปกป้องตนเอง ซึ่งรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นสูง เพนตากอนก็ยังประกาศเมื่อวันที่ 27 กันยายนว่าสหรัฐจะเริ่มส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงของนอร์เวย์ 2 ระบบ ไปยังยูเครนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ว่าไม่ได้ระบุเวลาที่แน่นอนค่ะ
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด 260 กรัม ราคา 239 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ 5 กล่องแถม 1 กล่องทันทีในราคาเพียง 1,090 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ 021146663 รีบโทรมาเลยนะคะ